กึบก่อน ดับขาวเลยหน่อย หยด นี่ ก้อยขาเขียง โอ้ยให้อะไรนี่ชิบหายนึกว่าเฮียโดดน้ำ
ผมก็โดดตก
เร็วเร็ว
นิดเดียวนิดเดียว
ฝั่งซ้ายมา มา มายาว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 มาเร็วเร็วจะถึงเปียกชิบหายหมดแล้วมาต้องก้อยไอ้สัตว์ สวัสดีครับผมมาพบกับผมเบียร์ คนเมืองนกนะครับผมวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มา ลงหนองกันครับผมมามากับทีมงานครับผม นี่ ลงหนองลงหนองวันนี้ นี่ มีแนว ลงหนองมีเนื้อมาด้วยฮะ มีเนื้อมาด้วยครับผมเฮ้ยมีน้ำด้วยม่อน
โคตรลกเลย
รองเท้าไว้ตรงนี้เนาะ
แล้วเข้าไปจริง แล้วเข้าไป
ไหนม่อนเข้าทางไหน
เนี่ยรู้เนี่ย
โอ้โหไหนดูเดี๋ยวดูทางเข้าฮะ
เนี่ยรอยที่ผมแหวกไว้เนี่ยแต่ว่ามันเริ่มลึกเลย
นี่ ทางที่เราจะเข้าไป ทางที่เราจะเข้าไป
ต้องเอาใครเอามีดมาแล้วเอามีดขอป่ะ
โอ้โหจัดการที่จัดการหน่อยทางหน่อยโอ้โหดูทางมันเข้าทางอื่นไม่ได้ฝั่งนู้นนะต่ำๆมันนะ
น้ำท่วม
ป่ามันนะ
น้ำท่วม มันเป็นน้ำผมไม่กล้าเข้า
ไหนน้ำตรงไหน
นั่นน่ะน้ำมันเอ่อเข้ามาจากบ่อล้นมันนี่ออกไปนู่น ผมไม่กล้าเดินเข้าไป
อ๋อ
มันก็ไม่รกหรอกแต่มันเป็นน้ำไงผมกลัวไม่กล้าเดินไป
โอ้ยเดี๋ยวครับเพื่อนๆดูเอาเถอะ กว่าจะเข้าไปถึง หนองได้ก็ต้องมีถางทางกันก่อนนะ
ไปทางน้ำไอ้ร่องน้ำมา
ทางน้ำ โอ้ยหน้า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 ใส่ปลาไหลแล้วนะ
โอ้ปลาไหลเยอะนะ
เนี่ยเนาะ
เออ
เนี่ยเอาเบ็ดมาเกี่ยวโอ้โหปลาไหลมีแน่เลยเนี่ยดูดูดูดินนี้ เข้าไปข้างในนะครับ ดู ทาง เรียกว่า ลุยป่าหลงหนอง โอ้มีแต่ก่อนมีมีทางหนูนะ
ไหวไหม
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆถึงหนองที่ครับผม เดี๋ยวถางทางก่อนครับ มาครับยังยังถางยังไม่เจอเป้าหมายอย่างที่ชัดเจนนะ ดูหญ้าดู ยังรกอะ ล่างหอยจุ๊บ ในสระรกร้างนะครับผม ภาพไม่ตรงปกเลยอะ <laughs> เจอหน้างานจริงโอ้โห บรรยากาศน่าซอยจุฮะ บรรยากาศน่าถึงนะครับผม ถึงนะครับ เรามาเตรียมของกันครับ อ่ะโหนี่นี่เรามาอะไรกันเนี่ย เอาชีวิตรอดในป่า อุ้ยจับสดๆเลยนะ นี่ แคมปิ้งกลางป่า บรรยากาศเงียบสงบ สระรกร้างฮะ นี่น่าจะล้างมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีอ่ะโอ้มีปลาขึ้นด้วย มันอ่ะ อืออ่ะเดี๋ยวผมต้องลองก่อนนะลองก่อน อึบก่อน ดับขาวเลยนะ อือหือหยด นี่ ก้อยขาเขียง อือหือ ครับ
มันที่เรา
โอ้โหดูครับพี่น้องโอ้โหเพื่อนหุ้ยกิ่งนี้ก็เยอะ นี่ผมอยากให้ดูนะว่ามัน มันจะเยอะจริงอย่างที่ว่าผมพูดกันหรือเปล่านะนี่ดูดิ นึกว่าเม็ดไอ้หนำเยี่ยวอะครับพี่น้อง โคตรเยอะอะครับโอ้โหแล้วและและโอ้โหเยอะ มา โอ้โหดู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 พี่น้องดูครับ อันนี้หอยธรรมชาตินะครับไม่ใช่หอยเลี้ยงนะครับโอ้โห ดูครับเพื่อน โอ้ยโคตรสุดอะ
สุดแล้วครับ
โคตรสุดอะ ค่อยๆต้อง เฮ้ยทำไงเอา
ยืนไม่ได้เลยมันพุ่ง
โอ้ยดูโคตรพ่อโคตรแม่หอยอะครับเพื่อน คือ ดู มันอะไรขนาดนี้อ่ะ โอ้โหพี่ น้ำมันจะขึ้น
หอบขึ้นมาแล้ว
นะครับผม วันนี้โคตรหอยอยู่กลางสระรกร้างเมื่อหมดสิบปีอะ ตัวเนี้ย จินี่นี่นี่ โอ้โหนี่ตีนตีนตีนเหยียบแบบนั่นอะ ไม่ถึงโคนอะ
ที่เดียวเลยนะตรงเดียว
ก็ดูดิครับ โคตรหอยอะแป๊บเดียวจะขึ้นถังแล้ว
จะเต็มแล้ว
เต็มถังแล้วครับ เต็มเลยมาครับผมนี่จากที่เรางมกันไม่ถึง ยี่สิบนาทีก็ได้เต็มถังเลยครับ นี่ โคตรหอยอะทีเนี้ย บรรยากาศต่อยจุกลางป่ากลางนะ ตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็เซียนเขาแยกไปงมหอยปังอีกสักอีที่หนึ่งนะก็ได้อยู่ครับ
ให้ฟังครับ
นี่โอ้ยตัวเอ้ยเฮ้ยอะไรนี่ชิบหายนึกว่าเฮียโดดน้ำ เสียงคล้ายกันด้วย ล้างตัวก่อน นู้นเห็นหัวดำๆนู่นนะ ไปเอากิ่งไม้บนต้นนู่นนะต้นแห้งนะครับ
หวานปะนะ
คือเราเราก็ต้องหาวิธีทางที่ว่าก่อไฟให้ติดครับผม ในป่าดิบชื้นนะเพื่อนเราต้องหาเชื้อเพลิงเดี๋ยวรอไฟกับนี่ นี่ครับผมบรรยากาศงมหอยนะครับผม นี่ครับ ย่างเนื้อแซ่บๆแต่ตอนนี้ทีมงานไปเอาฟืนอยู่ อ่ะเดี๋ยวรอชมครับเขาจะเอามาเอาไม้มาได้หรือเปล่านะ ก็ฝากเพื่อนนะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เงาะป่าซาไกด้วยนะไปหาทานครับผม เราตอนนี้คือ มันชื้นหมดเลยครับผมเราไม่สามารถที่จะก่อไฟได้นะครับก็เลยต้องไปหาเชื้อเพลิง เพื่อจะมาทำ จี่เนื้อนะฮะ เนี่ยนี่เราเจอแหล่งน้ำนะครับผมกลางป่าอเมซอน โอ้โหเพื่อนดูอุ้ย นี่ครับผมคือการเอาชีวิตรอดนะครับ เพื่อนไป หลงป่าหรืออะไรนะถ้าเจอต้นมะพร้าว หรือบ้านร้างอะไรเก่าๆใครที่ไม่มีคนอยู่อ่ะก็สามารถเอามากินได้เลยนะ ก็ยกมือขออนุญาตเขาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการสิริมงคลต่อตัวเราเนาะ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร เออเอามากิ่งเดียวแล้วก็ชูมา นี่ฮะ ตอนนี้เรากำลังหาแหล่งน้ำ เราได้แหล่งน้ำจากธรรมชาติครับผม คือการเอาชีวิตรอดอีกอย่างหนึ่งนะครับผม มาแล้วครับผมมาแล้วครับ เขาว่ายมาแบบ ไม่ให้เชื้อฟืนเปียกน้ำนะครับ นี่คือการเอาชีวิตรอดนะครับเพื่อน เนี่ยเขาจบหน่วยหน่วยหน่วยซิลมาก่อนนะหน่วยซิลจะแบบว่ายน้ำแล้วก็ถือปืนเห็นปะเพื่อนๆเคยเห็นในคลิปเนาะถือเฮ้ยชูขึ้นหน่อยชูชูปืนขึ้นหน่อยเปียกหมดแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึงจะถึงแล้วจะถึงฝั่งแล้วเร็วเร็วเร็วฝั่งซ้ายมามามายาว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 มาเร็วเร็วจะถึงเปียกคลิปหายหมดแล้วไม่ต้องกลัวไอ้สัตว์
หมดแล้ว
ตอนนี้เราก็ดังไฟแล้วครับผม เราจะย่างเนื้อ กินระหว่างพักเบรกงมหอยนะฮะ กินไปเรื่อยครับผมบรรยากาศกลางสระลกล้างที่ทึบนะฮะ นี่สระก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะแต่ หอยโคตรเยอะเลย ไม่ค่อยมีใครลงมา ทางนี้ก็ยังซอยจุ้ยเรื่อยๆฮะ
แล้วกินแล้วไปดีกว่า
นี่เอาเนื้อไปย่างให้ม่อน
เนี่ยเนื้อย่างเฮ้ยตัดไม้มาตัดไม้มานะ จิไปตัดไม้ต้นใหญ่แล้วเอามาสะเสียบมาคีบ ตอนนี้ไฟเราก็ติดขึ้นมาฮะ เราจะมาเนี่ยเนื้อเราเหลือ เราจะอังแบบแดดเดียว บางๆก่อนและราดดีนิดนึงนะจะขมอำล้ำพี่น้องแซ่บหลาย กินตับสดๆให้พี่น้องดูด้วย นี่คือตับสดๆ แจ่วขมๆนี่ อือหือ นี่เจ้าของบ่อนะฮะเจ้าของผู้แบบบ่อที่ว่าพาเรามานะครับผมนี่
ใบตองปิดไว้ก่อน
ม่อนนะครับผมม่อนนะครับบอก อ่ะเดี๋ยวเก็บเกี่ยวบรรยากาศไปเรื่อยครับผมปิ้งเนื้อก่อน นะครับเพื่อนตอนนี้เราก็ได้งมหอยครับ เสร็จแล้วครับวันนี้เดินลุยป่ามาเหนื่อยเลย เดี๋ยวเราไป ทำภารกิจกันต่อที่บ้านครับผมว่าจะมีอะไรนะครับเพื่อน ฝากติดตามด้วย เดี๋ยวสำหรับคลิปงมหอยก็จบเพียงนี้นะ ไป นี่ไงว้าว เดี๋ยวไปเจอที่บ้านครับผม